พ่อเป็นคน พ่อเป็นผู้คุม
อยากมีพ่อเป็นคนธรรมดาหรือว่าอยากมีพ่อเป็นผู้คุมสควิดเกมคอมเมนต์มาเลยจ้า ก่อนชมคลิปฝากกดติดตาม แล้วก็กดหัวใจคนละหนึ่งดวงให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลย พ่อเป็นคน
หนูมองหน้าพ่อทุกวันจนหน้าหนูเนี่ยโคตรเหมือนหน้าพ่อเลย ก็เราเป็นพ่อลูกกันนี่
พ่อเป็นผู้คุม
พ่อคะ หนูขอดูหน้าพ่อสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่รู้เลยอะว่าพ่อมีหน้าตายังไง ไม่ได้หรอกลูก ถ้าลูกเห็นหน้าพ่อ ลูกจะต้องตาย มันเป็นกฎของที่ทำงานพ่อน่ะลูก
พ่อเป็นคน
พ่อของเราเนี่ยโคตรใจบุญเลย แม้แต่มดสักตัวก็ยังไม่ฆ่า
พ่อเป็นผู้คุม
ผมฆ่าปิดปากมันไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงครับนาย อะไรนะ พ่อของเราฆ่าคนด้วยเหรอ ไม่จริง
พ่อเป็นคน
นี่เลือกได้ยังเนี่ยว่าจะกินอะไร มันน่ากินไปหมดเลยอะจนเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไร
พ่อเป็นผู้คุม
พ่อขาพาหนูไปซื้อขนมหน่อยค่ะ ไม่ได้ ลูกต้องกินขนมในสควิดเกมเท่านั้น อ่ะ เอาไปกิน อะไรกันเนี่ย ต้องกินแต่อะไรเดิมๆอีกแล้ว
พ่อเป็นคน
เป็นไงลูกชอบสวนสนุกไหม เย้ ชอบที่สุดเลยค่ะพ่อ อยากเล่นเครื่องเล่นอะไร เลือกเลย
พ่อเป็นผู้คุม
วันนี้เราจะมาเล่นเกมแกะน้ำตาลกัน ลองเปิดดูซิว่าได้รูปอะไร สามเหลี่ยมค่ะพ่อ ทำดีๆล่ะอย่าให้แตก ถ้าแตกจะโดนลงโทษ ได้เลยค่ะพ่อสบายมาก
พ่อเป็นคน
พ่อคะหนูชวนเพื่อนมาบ้านได้ไหม ได้สิลูกชวนมาเยอะๆเลย
พ่อเป็นผู้คุม
พ่อคะหนูชวนเพื่อนมาบ้านได้ไหม ไม่ได้หรอกลูก ลูกจะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่ามีพ่อเป็นผู้คุม
พ่อเป็นคน
พ่อขาหนูอยากกินขนมทันโดน่าค่ะ มันคือขนมอะไรเหรอลูก พ่อไม่เคยได้ยินเลย เฮ้ยพ่อเราเนี่ยไม่ดูสควิดเกมเลยหรือไงเนี่ย
พ่อเป็นผู้คุม
พ่อคะหนูอยากกินขนมทันโดน่าค่ะ ได้สิลูกบ้านเรามีเยอะแยะ แล้วหนูอยากได้รูปอะไรล่ะลูก สามเหลี่ยมค่ะพ่อ ได้เลย นี่ไง รูปสามเหลี่ยม
พ่อเป็นคน
พ่อคนธรรมดาไม่มีอาวุธติดตัวเลย แล้วจะปกป้องเราได้ยังไงเนี่ย
พ่อเป็นผู้คุม
มีพ่อเป็นผู้คุมเนี่ย ก็จะพกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา
พ่อเป็นคน
พ่อไม่ค่อยถนัดเสื้อผ้าผู้หญิง หนูชอบเสื้อผ้าชุดไหน เลือกได้เลยนะลูก ได้เลยค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูขอตัวไปเลือกดูก่อนนะคะ
พ่อเป็นผู้คุม
พ่อซื้อชุดมาให้ เป็นยังไงบ้าง ชอบไหมเอ่ย ชอบที่สุดเลยค่ะพ่อ